สวัสดีครับ กระผมเรืออากาศตรีนิพิฐพนธ์ คุณานุพงศ์ นักศึกษาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ วันนี้จะมาเสนอบทความเรื่องแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหารครับ ประวัติความเป็นมาและความสำคัญนะครับ โรงงานวัตถุระเบิดทหารเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของราชการทุกระดับ จึงได้กำหนดให้เป็นงานในหน้าที่หลักของแผนกกำลังพลของทุกระดับหน่วย ในการพัฒนาและจูงใจกำลังพลในทุกสถานการณ์ จึงจำเป็นต้องทำการสำรวจแรงจูงใจ สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากร มีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมาย และมุ่งมั่นที่จะสร้างผลงานที่เป็นเลิศ จึงให้ความสำคัญกับบุคลากร และถือว่าบุคลากรทุกคนมีค่าต่อหน่วยงาน การรักษาบุคลากรนั้นไว้เป็นเรื่องสำคัญที่ผู้บังคับบัญชาต้องให้ความสำคัญและความสนใจ และจะได้นำผลการสำรวจดังกล่าวไปใช้ในการพัฒนาบริหารงานให้มีความเหมาะสม มีประสิทธิภาพ โดยสร้างให้บุคลากร มีทัศนคติที่ดี มีพึงพอใจในการทำงาน ซึ่งส่งผลให้บุคลากรทุ่มเทความรู้ ทักษะและพฤติกรรมที่ดีในการทำงาน โดยมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับงาน บรรลุตามเป้าหมาย และส่งเสริมและสนับสนุนหน่วยงานให้ประสบความสำเร็จ บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับ หนึ่ง เพื่อศึกษาแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหาร สอง เพื่อเปรียบเทียบแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหาร จำแนกตามเพศ อายุ ระดับการศึกษา ประสบการณ์ทำงาน ตำแหน่งหน้าที่ อัตราเงินเดือน และกองที่สังกัด สาม เพื่อเสนอแนวทางพัฒนาเพิ่มแรงจูงใจในการทำงานของบุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหารครับ ขอบเขตด้านการศึกษา ขอบเขตด้านเนื้อหาศึกษาครั้งนี้นะครับ มุ่งศึกษาเกี่ยวกับแรงจูงใจในการทำงานของบุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหาร สอง ขอบเขตด้านตัวแปร ตัวแปรอิสระได้แก่ปัจจัยส่วนบุคคลต่างๆนะครับ ตัวแปรตามได้แก่ปัจจัยแรงจูงใจในการทำงานของบุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหาร ข้อสาม ขอบเขตด้านประชากร บุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหาร แผนกโรงงานการซ่อมและสนับสนุนจำนวน ห้าสิบ คน สี่ ขอบเขตด้านเวลาในการศึกษา คือตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนทั้งสิ้น หกสิบ วัน แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ข้อหนึ่งนะครับ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจในการปฏิบัติงานได้แก่ ความหมายของแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน ความสำคัญของแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน องค์ประกอบของแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน ปัจจัยที่มีผลต่อแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน สอง การวัดแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน ได้แก่ การได้การยอมรับนับถือ ความก้าวหน้าในการทำงาน เงินเดือนและสวัสดิการ ความรับผิดชอบหน้าที่การงาน และลักษณะของงาน ในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องดังกล่าวนะครับ หลังจากที่ศึกษาจะได้กรอบแนวคิดดังนี้ ตัวแปรอิสระนะครับ ได้แก่เพศ อายุ ระดับการศึกษา ตำแหน่งหน้าที่การงาน อัตราเงินเดือน และส่วนที่สังกัด ตัวแปรตามนะครับ จะเอามาจากปัจจัยแรงจูงใจของเฮิร์สเบิร์กนะครับ ได้แก่ลักษณะของงาน ความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน การได้รับการยอมรับนับถือ เงินเดือน และสวัสดิการ ความก้าวหน้าในการทำงาน สมมติฐานในการศึกษา บุคลากรที่มีเพศ อายุ ระดับการศึกษา ตำแหน่งหน้าที่ อัตราเงินเดือน และส่วนที่สังกัดต่างกัน มีแรงจูงใจที่ต่างกัน การดำเนินงานวิจัย การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงปริมาณ โดยใช้เครื่องมือในการรวบรวมข้อมูลคือแบบสอบถาม มีองค์ประกอบดำเนินการวิจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประชากร สอง เครื่องมือในการวิจัย สาม การเก็บรวบรวมข้อมูล สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล และแปลความหมายข้อมูล ประชากรกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชากรในการวิจัยครั้งนี้ได้แก่ประชากร บุคลากรของแผนกโรงงานการซ่อมและสนับสนุน กองโรงงาน โรงงานวัตถุระเบิดทหาร กรมการอุตสาหกรรมทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ คน เป็นการเลือกแบบเจาะจงนะครับ เครื่องมือในการศึกษา แบบสอบถามแบ่งเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่ง ได้แก่ข้อมูลปัจจัยส่วนบุคคลแบบ checklist ตอนที่สอง เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับปัจจัยแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน เกณฑ์การให้คะแนนตั้งแต่มากที่สุดไปจนถึงน้อยที่สุด ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ปัจจัยด้านเพศ ได้แก่มีเพศชาย สี่สิบหก คน คิดเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพศหญิง สี่ คน คิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยระดับการศึกษา ต่ำกว่าปริญญาตรีมีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปริญญาตรี ยี่สิบสาม คน คิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าปริญญาตรีมี สอง คน คิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ด้านตำแหน่ง ได้แก่ตำแหน่งนายทหารสัญญาบัตรจำนวน สิบสอง คน คิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นายทหารชั้นประทวน ยี่สิบ คน คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้างประจำ คิดเป็น สิบสาม คน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ พนักงานราชการ ห้า คน คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนที่สังกัด ได้แก่ส่วนซ่อมบำรุง สิบเอ็ด คน คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนไฟฟ้าและเครื่องวัด สิบ คน คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบังคับการโรงงานการซ่อมและสนับสนุน แปด คน คิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรงงานผลิตน้ำ เก้า คน คิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเครื่องทำความเย็นและอัดอากาศ หก คน คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เครื่องกำเนิดไอน้ำ หก คน คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อภิปรายผลการศึกษานะครับ ด้านเพศและด้านการศึกษา พบว่าบุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหาร ที่มีระดับการศึกษาต่างกัน มีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานไม่ไม่ต่างกันนะครับ อาจเป็นเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรจะเพศอะไรนะครับ ต่างก็มีแรงจูงใจในการทำงานที่คล้ายคลึงกัน บุคลากรที่ปฏิบัติงานในโรงงานวัตถุระเบิดทหารเนี่ยมีการแบ่งยศชัดเจน ทำให้เรื่องการศึกษาไม่ส่งผลต่อแรงจูงใจในการทำงานในหน่วยงานนี้ ด้านตำแหน่งหน้าที่ พบว่าบุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหารที่มีตำแหน่งหน้าที่ที่ต่างกัน มีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานไม่ต่างกัน อาจเป็นเพราะว่าหน่วยงานนี้ ได้มีการกำหนดตำแหน่งหน้าที่อย่างชัดเจน และบุคลากรรู้รับรู้ บทบาทหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดี ด้านส่วนที่สังกัด พบว่าบุคลากรโรงงานวัตถุระเบิดทหารที่มีส่วนที่สังกัดต่างกัน มีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานไม่ต่างกัน อาจเป็นเพราะว่าบุคลากรที่ มีส่วนที่สังกัดชัดเจนก่อนเริ่มปฏิบัติงาน และมีและไม่มีความก้าวก่าย มีความแยกงานกันแบบเอกเทศชัดเจนนะครับ ข้อเสนอแนะในการวิจัย หนึ่ง ควรจัดหางานที่มีความท้าทายและแรงจูงใจบุคลากรให้มากยิ่งขึ้น อาจเปิดโอกาสให้ทดลองงานใหม่ๆนอกเหนืองานประจำเดิมที่มีอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้เกิดการเบื่อหน่ายและมีความท้าทายกับสิ่งใหม่ๆมากขึ้น สอง ควรเปิดรับความคิดเห็นหรือความมีอิสระในการปฏิบัติงาน อาจเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นในการทำงาน อาจทำให้ได้ผลงานที่ดีออกมามากยิ่งขึ้นนะครับ และบุคลากรเองก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นกัน สาม ควรจะให้ความสำคัญกับบุคลากรทุกๆคนที่ปฏิบัติงาน หากตัวบุคลากรนั้นๆได้รับการยอมรับ อาจทำให้มีผลทางจิตใจ ทำให้มีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น สี่ ควรจัดหาค่าล่วงเวลาให้กับบุคลากรให้อย่างเหมาะสม อย่างเช่นช่วงวันหยุดนะครับ บุคลากรบางคนอาจสามารถหารายได้พิเศษได้มากกว่าค่าล่วงเวลาหลายเท่าตัว หรือแม้กระทั่งช่วงเวลาหลังเลิกงานในวันทำงานปกติ ค่าล่วงเวลาหรือค่าตอบแทน ทั้งในด้านเงินก็ดี หรือการลดเวลาการทำงานที่ล่วงเวลาไปก็ดี เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจทำให้บุคลากรไม่อยากปฏิบัติงานล่วงเวลาก็เป็นได้ครับ ห้า ควรจัดให้มีการอบรมสัมมนาเพิ่มความรู้ความสามารถให้กับบุคลากร เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในหลายๆด้าน ทำให้บุคลากรสามารถนำสิ่งที่ได้รับการอบรมมานะครับ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะด้านและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อีกด้วย ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไปนะครับ ควรศึกษาหรือวิจัยในพื้นที่หน่วยงานของกระทรวงกลาโหมแห่งอื่นๆ เพื่อเปรียบเทียบผลการศึกษาที่ได้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบาย และแก้ปัญหาให้ประสบผลสำเร็จต่อไป ขอบคุณครับ